ที่ทั้งนักลงทุนทั้ง analyst แล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะรวมทั้งผู้ที่ติดตามอยู่ทางอินเทอร์เน็ตทางบ้านนะครับ ก็วันนี้ ILINK เองอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปนาทีแรกว่าวันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ของ ILINK นะครับทุกทีผมจะนั่งอยู่ตรงกลางคนเดียวแต่วันนี้ผมจะขออนุญาตมานั่งอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของตรงกลาง นะครับแล้วก็คงจะเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชนะครับผมใช้คำว่าเป็นโค้ชผมขออนุญาตแนะนำคนที่อยู่บนเวทีนะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณณัฐนัยอนันตลัมพรนะครับ เป็นกรรมการของบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนแล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Interlink Telecom ซึ่งวันนี้คุณณัฐนัยเองก็จะมีอะไรดีๆ นะฮะที่มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับใครไม่มาวันนี้หรือไม่ได้ดูวันนี้จะรู้สึกเสียดายต้องไปติดตามเทปแน่นอนนะครับท่านที่สองนะครับคุณดาริกา แดงตรงแตงตรงนะครับแดงตรงนะฮะ ครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชี นะฮะก็ได้เข้ามาช่วยงานกับเราอยู่หลายหลายเพลาแล้วก็ครึ่งปีแล้วมั้งเกือบครึ่งปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นอดีตก็เป็นผู้จัดการฝ่ายตรวจสอบของ
เอิร์นสท์แอนด์ยังค่ะ
Ernst & Young นะครับก็มา support ทางด้าน งานเกี่ยวกับเรื่องบัญชีการตรวจสอบการ audit เรา นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณ
เบญจวรรณ
เบญจวรรณมัน
ทวีกุล
ทวีกุลนะครับผมเลขานุการบริษัทครับ คุณเบญจวรรณก็เป็นเลขานุการบริษัทนะฮะเป็นผู้จัดการแผนกบัญชี ก็จะอยู่ดูแลเรานักลงทุนอะไร ก็มีการติดต่อผ่านคุณเบญจวรรณนะครับก็เท่ากับว่าเราเสริมทีมมาแล้ววันนี้นะครับผมจะขออนุญาตมอบเวทีนี้ให้คุณณัฐนัยนะครับจะเป็นคนเล่าเรื่องของ Interlink Commu แม่แล้วก็เล่าต่อว่าเรามีอะไรที่จะมีการเติบโตหรือพัฒนาต่อไปครับขอมอบเวทีนี้ให้คุณณัฐนัยเลยครับเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับวันนี้อาจจะไม่คุ้นกับสไลด์เพราะว่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับก็ขอเริ่ม เป็น Presentation เลยแล้วกัน หลักๆวันนี้อยากเล่าให้ฟังถึง3เรื่องหลักๆนะครับคือ past present and future นะครับ past เราจะพูดถึงว่า Interlink Communication เนี่ยเรามีธุรกิจอะไรทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ present คือปัจจุบันณปัจจุบัน Q3 เนี่ย earning เป็นยังไงแล้วก็ future ก็คือสิ่งที่เรา plan สำหรับอนาคตที่เราจะเติบโตไปข้างหน้านะครับ มาเริ่มกันอันแรกคือ past นะครับเราพูดให้ฟังถึง Interlink Overview Interlink เนี่ย structure หลักๆก็คือจะมีบริษัท Interlink Holding ที่เป็น Holding Company ทำหน้าที่ที่จะเป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่ใน Interlink Communication นะครับมีการ feed เงินลงทุนต่างๆเข้ามาในบริษัทนะครับ Interlink Communication Public Company เนี่ยเป็นที่รู้จักกันในฐานะ ILINK นะครับก็ทำหน้าที่เป็นผู้ ขายสายสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ โดยที่ under ของ Interlink Communication เนี่ยจะมี 2 บริษัท เรียกว่า Interlink Telecom ซึ่งโฟกัสในเรื่องของ Telecommunication ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Interlink Power and Energy ซึ่งเราก็โฟกัสในเรื่องของ Power and Energy เป็นหลัก นะครับ สำหรับไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเราก็เริ่มตั้งบริษัทมาตั้งแต่ปี 95 นะครับ ก็มี develop มี key milestone สำคัญสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์ Link นอกเหนือไปจากสินค้าที่เรามีอยู่แล้วแบรนด์ AMP นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการประกาศปฏิญญาของเราในการที่จะเป็นผู้นำตลาดในด้านของ quality product นะครับ ราคาที่ถูกกว่าแล้วก็ customer service ที่ดีกว่านะครับ การแตกลายมาทำธุรกิจ engineering นะครับในการที่จะให้บริการให้มันครบวงจรมากขึ้น นอกจากขายแล้วก็ไปติดตั้ง แล้วก็ turnkey project ต่างๆนะครับในปี 2000 ต่อไปเราก็มีการทำ IPO listed ใน MAI Market นะครับปี 2004 แล้วก็มีการจัดตั้งบริษัท Interlink Telecom ปี 2007 นะครับ ก็เป็นการปูทางเพื่อจะสู่future ที่เรา plan เอาไว้นะครับ มีการแตกลายไปทำงาน Submarine Cable ที่เป็น Turnkey Project แล้วก็ตลาดค่อนข้างเป็น niche market พอสมควรนะครับ ปี 2009 เรามีการซื้อที่ดินนะครับประมาณ 9,000 กว่า square เมตร ประมาณ 5 ไร่นะครับ ในการที่จะขยายรองรับการเติบโตของธุรกิจ แล้วก็ปีที่ผ่านมาเรามีการทำ reformation ก็จะเห็นว่าเราก็มีการเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ ทีนี้มาพูดถึง Interlink Communication เนี่ยธุรกิจหลักๆของเรามีทั้งหมด 2 ธุรกิจนะครับ ธุรกิจแรกคือ distribution ก็คือการเป็นtrading company คือซื้อมาขายไปนะครับ nature ของการเป็น ธุรกิจ distribution เนี่ยก็คือจะมี customer นะครับเดินเข้ามาซื้อของกับเรามีการติดต่อผ่านทางเซลล์หรือว่าเลขาฝ่ายขายนะครับ มีsales support team ที่คอยให้ความรู้กับลูกค้านะครับ ขาย Product ก็จะเป็นพวก UTP coaxial landline fiber optic นะครับ แล้วก็จะมี back office เป็น account finance legal marketing ในการ create marketing campaign ต่างๆ เพื่อกระตุ้นยอดขายของเรานะครับ ต่อไปเราก็จะมีพอได้รับออเดอร์จากลูกค้าเราก็จะส่งลงไปที่ warehouse ไปที่ inventory ของเรา แล้วก็มีการจัดส่ง แล้วก็ให้ทีมเทคนิคของเราเอาไปติดตั้งนะครับ service กับลูกค้า อันนี้เป็น nature หลักๆของธุรกิจ distribution ซึ่งทุกท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้ว นะครับ สินค้าที่เป็น flagship ของเราเนี่ยหลักๆก็คือ UTP นะครับ UTP ก็คือสาย untwisted นะครับ ใช้ในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ connectivity ต่างๆ หลังคอมพิวเตอร์ของเรา หรือเราเรียกกันง่ายๆว่าสายแลนนะครับ สาย fiber optic ก็จะเป็นสายที่สามารถ carry data ขนาดใหญ่ได้นะครับ ก็จะเป็นเทรนด์เทคโนโลยีที่มีการพัฒนาเหนือกว่า UTP แล้วก็มีการ adapt ใช้ในปัจจุบันค่อนข้างมาก สาย coaxial นะครับก็คือสายทองแดงที่มีการเอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CCTV นะครับในที่เป็นกล้อง CCTV ต่างๆ แล้วก็อีกอันหนึงที่เป็น flagship ของเราคือ ตู้ rack นะครับ Germany rack ก็ใช้ในการติดตั้งอุปกรณ์ Network Equipment ต่างๆ ซึ่งจะเห็นว่าเกือบทุกที่เนี่ยก็จะมีตู้ rack ติดไว้ในแต่ละอาคารนะครับ ก็จะค่อนข้างเป็น fundamental product ที่เราเรียกว่า flagship product ของเรานะครับ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจengineering นะครับ engineering เนี่ยหลักๆ nature ของเขา nature ของธุรกิจนี้ก็คือเราก็จะเข้าไป bid ในโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ที่มีมูลค่ามากกว่าประมาณ 100 ล้านขึ้นไป เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการทำธุรกิจทับซ้อนกับลูกค้าของฝ่ายธุรกิจ distribution นะครับพอเราเข้าไป bid เนี่ยพอมีการ award มาได้ win bid นะครับก็มีการลงไป design construction นะครับแล้วมีการควบคุม implementation ทำ MA ในการดูแลรักษาระบบนะครับอันนี้ก็จะเป็น nature ของ engineering flagship project ของเราก็จะมีโปรเจกต์ Turnkey สุวรรณภูมินะครับในย้อนไปหลาย ๆ ปีที่แล้วก็ทุกท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้ว หรือการเป็น Fiber Optic Project Contractor เราก็ deploy Fiber Optic Cable ทั่วประเทศไทยนะครับก็ทำมาหลายงานเหมือนกันนะครับอีกอันนึงที่เรามองสำคัญสำคัญคือ Submarine Cable นะครับก็เป็นการลากสาย Submarine สายใต้น้ำนะครับในการที่จะ connect ระหว่าง mainland กับ Island นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัว operation นะครับจะให้ทางคุณดาริกาเป็นผู้นำเสนอนะครับ
ค่ะ ก็เริ่มต้นกันด้วยตัว Financial Summary ก่อนกันเลยนะคะ กราฟแรกนะคะจะเป็นการแสดงรายได้รวมนะคะ EBITDA แล้วก็ Net Profit ของบริษัทนะคะ โดยทางฝั่งซ้ายอันนี้จะเป็น แสดง ผลการดำเนินงานนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2008 จนถึง 2011 นะคะ จากกราฟเนี่ยจะเห็นว่ารายได้ของบริษัทเนี่ยจะสูงมีเทรนด์แนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงปี 2012 เทรนด์ของรายได้ของเราก็ยังคงสูงขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งรายได้ของทางบริษัทเนี่ยก็คือทะลุหลักพันล้านมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วก็เพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับ อันนี้เรามาเริ่มกันที่รายได้ก่อนนะคะ แล้วก็ สำหรับไตรมาส 3 นะคะ ก็คือจะเป็นกราฟฝั่งเล็กๆด้านขวานี้นะคะ เราจะเริ่มที่ ไตรมาส 3 ไตรมาส 3 ปี 55 นะคะ เทียบปี 54 เราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ที่ถ้าเทียบกับปี 54 เนี่ย รายได้เราจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 99 ล้านบาท คือเพิ่มจาก 279 ล้านบาทมาเป็น 379 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นมากถึง 35% นะคะ แล้วก็ถ้าหากเทียบกับไตรมาส 2 ปีเดียวกันปีนี้นะคะ รายได้ของเราก็เพิ่มสูงขึ้นจาก 340 ล้านบาท เป็น 379 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นอัตราการเติบโตถึง 11.29% นะคะ ซึ่งถ้าหากใครที่เคยได้มาฟัง Opportunity Day ของเราบ่อยๆนะคะก็จะคุ้นเคยกับที่ผู้การคุณสมบัติจะแจ้งว่าปีนี้เราจะมีรายได้ทั้งหมดทะลุหลัก 1,500 ล้านบาทนะคะณ 9 เดือนที่ผ่านมานะคะทางบริษัทเนี่ยมีรายได้รวม ตอนนี้ยอดอยู่ที่ 1,065 ล้านบาทนะคะจะเป็นกราฟแท่งตรงกลางตรงนี้นะคะซึ่งเมื่อเทียบกับปี 54 ปีที่แล้วนะคะที่เรามีรายได้รวม 9 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 1,008 ล้านบาทก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นเนี่ยถึง 5.74% ซึ่งก็ แสดงถึงแนวโน้มที่ดีของ ผลการดำเนินของเราที่จะไปสู่เป้าหมาย 1,500 ล้านบาทของเราในปีนี้นะคะ จบจากรายได้รวมเรามาดูที่ EBITDA กับ Net Profit ของบริษัทนะคะ